สุขสบายดีพี่น้อง สบายดีตอนแลงๆ ตอนนี้เราก็อยู่แคมป์ของหม่องเก่าเนาะพี่น้อง แคมป์ของสะหวันนะเขต มาย่างออกกำลังกายมาแล่นหน่อยหนึ่ง <coughs> เลิกเวียกเลิกงานมาแล้วก็หากิจกรรมเฮ็ด มื้อใดบ่ได้ขายเครื่องก็มื้อใดเอื้อยเพิ่นบ่คาก็มีเวลาได้ออกกำลังกายพี่น้อง ก็เลยถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง ฝากพุ่นกับมุกดาหารเนาะ ฝากพี่กับสะหวันนะเขต แคมป์ของยามแลงมื้อนี้อากาศดีพี่น้อง ตะเว็นกำลังสิตกดิน อากาศสดชื่น เดี๋ยวจักหน่อยสิไปแวะเบิ่งร้านเขาบ่อินเป็นอะไรเนาะ ได้ขายดีบ่ เพิ่นมาขายหลายมื้อเติบแล้ว กำไรอยู่บ่เนาะ หรือว่าแนวใดสิไปสอบถามเพิ่นเบิ่ง แต่ตอนนี้มาย่างเบิ่งออกกำลังกาย แล้วก็พาพี่น้องชมวิวไปนำเนาะ วิวแคมป์ของตะเว็นตกดินพี่น้อง งามแท้งามว่า คนก็หลายพี่น้อง บางคนก็ใส่หน้ากาก บางคนก็บ่ได้ใส่ ก็เมื่อยเลยติบ่ เมื่อยกับการป้องกันโควิดละ ก็เลยปล่อยชิวๆตามธรรมชาติ หายใจออกอากาศสด พี่น้องมาเบิ่งร้านเพิ่น มื้อนี้เพิ่นขายเลขนำ
มันออกซีโตมั่วเลย เออ
สบายดี
มาซื้อขนมเด้อ
ขายดีบ่
พอได้ขาย
พอได้ขายลูกค้าหลายเลยเนาะ
อันนี้บ่อันขูดลม
ขูด
มาเด้อซื้อเลข
บ่แม่นบ่ คือเมื่อคืนบ่แม่นไปเมาทางใดบ่
ผู้ชายดูด
เออ ถูกดูดนี่ ซ้ำหน้าซ้ำหลังอยู่พี่น้องเว้ย
ซ้ำหลัง
แม่ค้าก็โพดโพ อืม ลูกค้าบ่าวทิพย์ก็เต็มอยู่ เรียนคิวอยู่พี่น้อง อ่า เพิ่นขายดีได้ เออ ปังปุริเยเพิ่นว่าขายเบิดทุกมื้อ
รวยยุคโควิด
เออบ่าวอินก็ขายเลขบ่ธุรกิจมีสี่อย่าง
เดี๋ยวไปหาที่จุ่มให้
เจ้น้อยก็เป็นคนกดให้
สิมาขายปิ้งจีน
กดซุ่มให้ข้อยหน่อยเด้อเอาห้าพัน
จ้าสุ่มหยังนอ
ท้ายสามเด้อหกโต
ท้ายสามตัวห้าพันบ่มีจ้ามีแต่ตัวละพันจ้า
เอาตัวละพันเอาหาฮู
ฮะ
เอาตัวละพันหาฮู
มันได้สิบฮูจ้า
จะก็กดลบออกให้มันเหลือหาเวลาซุ่มแล้วหั่นเด้
อ้าว กดแบบไหน
อ่ะก็กดกดออกหั่นเด้ ผู้ขายบ่เป็นผู้ซื้อบอกได้ว่าเด้
ท้ายยังเกาะ
ท้ายหาเออท้ายสามเจ้า
ท้ายสาม
กูมานะมาแกน้อยไม่ยังก็เกิด
คูณ
วัดกันเนี่ยวัดเสียงคือกันนี่
ไปแล้วลืบได้ไดปะนี่ ไปลืบได้ไดออก
ใส่แล้วมันออกมาแล้วบ่ละเลขฮะ ซุ่ม นี่เด้มันนี่บ่เอาตัวใดก็หมายคูณเอามันออกมาเลย
แต่มันออกมาเลยยังหว่าซุ่มมันก็ออกมาสิบโต
เออเอาจะเอา
อืม อันนี้มันก็ได้สิบโตนี่สิบพัน
เฮงเฮงให้คอยเฮงน้ำเจ้าหน่อยเด้อ
เออเฮงเฮงหมานหมานมามาสุ่มเลขสิบพัน
เจ้า ซื้อเลขพี่น้องเสี่ยงโชคมื้อนี้ฮู้ละพันกีบ
ซื้อโลด มาต้นละพันกีบ
คันถือพันกีบนี่ก็
สิบโตสิบพันเอียนี่ได้เงินสี่ร้อยล้าน
ได้สี่ร้อยล้าน
เออยันรวย
สี่ร้อยล้านก็ประมาณ
เออเอาท้ายหกนี่มาสิบพันกีบเอียนี่
หนึ่งล้านสองแสนหรือละหนึ่งล้านแสนหนึ่งล้านหนึ่งกับแสนกว่าบาทไทยนี่แหละ
สมมติถึงได้ได้หกเลยได้
บ่ได้ถือแล้วมันถือหกโตมันก็ได้หก
ช่วงนี้เงินบาทขึ้นเนาะ
โอ้ยสาดนี่สื่อก็ยา
มื้อนี้เป็น
เอากระซุ่มเอาเอียนี่
มื้อลอตเตอรี่ของลาว
สิบพันกีบลงทุนสี่สิบพันกีบได้สี่ร้อยล้านเอาอันนี้
เสี่ยงเบิ่งดวงพี่น้องเอ้ยสิมีโชคมีวาสนาบ่
จะได้เกิดไว้ไปหน่อย
ขายดิบขายดีขายเลขกะซื้อเองบ่นี่หรือว่าขาย
ซื้อเองจ้าตอนนี้สุ่มเองจ้าพี่หางว่าวจ้า
อ้าว เปอร์เซ็นต์จากการขายเลขนี่คือสิลงอยู่นี่เนาะ
เออดีเด้สมมติว่าเขาซื้อท้ายเก้านี่เนาะนี่ให้บอกมันก็ออกท้ายเก้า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 เมื่อเลยและไอ้ห้าโต๊ะทั้งหน้านี่มันก็สลับให้เจ้านี่มันสลับไปสลับมานี่มันจักแม่นอีหยังมาให้เจ้าบ่ฮู้มีแต่ฮู้แต่ว่าท้ายเก้าเท่านี้
เออเด้เพิ่นอธิบายให้ลูกค้า อ่า
ซื้อปองละพันกีบถือกันได้สี่ร้อยล้าน
อ่า เบ
เบิดใบบินหนึ่งอ่ะสิบพันกีบ
โอ้เออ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 
จัดติลงทุนพันกีบได้สี่ร้อยล้าน
เออ โอเคบอเอาท้ายหยังมานี่
เออ
โอ้ยสิบพันกีบสี่ร้อยล้านสาว
เออซื้อซอยเพิ่นแหน่
ไทยศูนย์กับบ่มี
ท้ายศูนย์บ่มีท้ายศูนย์อะไรเป็นท้ายมั่ว
เอาคือบ่มีไทยศูนย์
คือเราเองยังว่าท้ายศูนย์อ่ะ มามามา
จะจดมาหกโตถ่ายศูนย์น่ะจะจดเอง
เออมามาไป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 
อันนี้ บ่มีไทยศูนย์เอาไทยซองไป
ท้ายสองเนาะพันกีบเนาะ
อันแน่อ่า ได้ขายแล้วได้ขายแล้ว
พันกีบนะซุ่มออกมาเนาะจ้าเดี๋ยวมันก็ เตรียมจ้ะเตรียมจ้ะเออ
เออ
แม่ค้าขายเลข
เน็ตไปใช้แล้วบังฮานะเน็ตไปแล้ว
รัฐบาลลาว <laughs>
แล้วกูสิขายได้เลขมาดิฮะ
มีครบเด้ออยู่นี่เด้อมีทั้งเลขมีทั้งขนมมีทั้งชานมมีทั้งอันลอตเตอรี่ก็มีเอ
ลอต ลอตเตอรี่ก็มีนะจ้า
อนี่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 
แล้วมีครบเนาะอยู่นี่เนาะ
สิบสองหกสองสี่สองศูนย์สองแปดสองสองสองห้าสองสิบสองสิบสองสามสองจ้าเฮงเฮงปังปังสี่ร้อยล้านจ้า
เลิศเลิศแม่ค้ากับปังโพด
ตาย
เออ
ซื้อน้ำเพิ่นนี่คือสิปังคือสิถูกมื้อนี้
สี่
ถือได้
ข้อยก็ลงทุน สิบพัน กีบเด้อมื้อนี้
ปังปังปังจ้า
หวังอยากได้สี่ร้อยล้านคือสิปลดทุกข์ได้
เอา ถือไปทั้งหน้าทั้งหน้าแล้วบ่มีชิดเ
แมนเลือกได้แต่ทั้งหลังค่ะ
<laughs>
โอเคจ้าเข้าใจตรงกันเนาะเออ
เออ
โอ้ย
ถ้าผู้ซื้อก็บ่มีสิทธิ์เลือกแล้วสุ่มมาเลย
จ้าจ้าปังปังค่ะสี่ร้อยล้านสี่ร้อยล้าน
อาสุ่มให้เลยบ่ให้คิดหยังเนาะสุ่มให้เลย
มาทอนเงินเด้อ เออ มีแล้วเงินทอนฮะ
ปังบ่ขายน้ำสองสามมื้อนี่ประทีป
ปังจ้า
ปังแฮงเนาะแสดงว่าธุรกิจนี่ผ่านแม่นบ่
ได้เลย
ผ่านบ่
ผ่าน
<laughs> พอเห็นอยู่เนาะ <laughs> ถือว่าเป็นรายได้ได้ดีอยู่
เขียนเลขอยู่ในนี่
มีผู้มาขายเลขซอย อืมถือว่าปังแฮงโดยพี่น้องฝากมาอุดหนุนแหน่เด้อร้านเพิ่นอยู่แคมป์ของนี่ผู้ใดไกลไปไกลมากะนมเหนียวอินดี้เนาะเพิ่นกำลังสิอั่นมีอั่นโลโก้เป็นของตัวเองกำลังสั่งเฮ็ดอยู่สิติดจอกติดหยังคักแน่นมเหนียวอินดี้บ่าวอินหั้นแหละพี่น้อง
ไม่ออกแบบเมื่อจะท่อง ฟังไอ้ก่อนมันที่ไดโม เฮ้ยกะละแม
<laughs> สิได้ออกเมือก่อนพี่น้องค่ำแล้วมื้อหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนฝากติดตามแหน่เด้อถ่ายให้เบิ่งพอคร่าวๆเนาะโดยสบายดี